สวัสดีค่ะหมอเอสนะคะแพทย์หญิงคณิตา ภุมราพันธ์นะคะวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องโรคผิวหนังที่พบกันได้บ่อยนะคะ โรคแรกที่เราจะพูดถึงวันนี้นะคะก็คือโรคภูมิแพ้ผิวหนังเรื้อรังหรือทางการแพทย์เรียกว่าโรค seborrheic dermatitis นะคะ ภูมิแพ้ผิวหนังเรื้อรังเนี่ยเป็นโรคที่พบได้ค่อนข้างบ่อยคนไข้มักจะมาหาเราโดยอาการมีอาการผื่นแดงบริเวณใบหน้านะคะมีขุยบริเวณหว่างคิ้วใบหูร่องแก้มนะคะไรผมหรือว่าหนังศีรษะมีรังแคนะคะผื่นชนิดนี้มักจะพบได้บ่อยในบริเวณที่มีต่อมไขมันมากๆ ปัจจัยแรกเนี่ยจะเกี่ยวกับเชื้อราบนผิวหนังนะคะชื่อว่ามาลาซิเซียเชื้อรามาลาซิเซียเนี่ยปกติจะเป็นเชื้อราประจำถิ่นที่ไม่ก่อให้เกิดโรคนะคะแต่เมื่อใดก็ตามที่ร่างกายเราเนี่ยมีภูมิต้านทานลดลงก็อาจจะทำให้เชื้อราชนิดนี้เจริญเติบโตได้มากนะคะและเชื้อราเนี่ยสามารถที่จะย่อยกรดไขมันบริเวณผิวหนังของเราทำให้เกิดกรดไขมันบนผิวหนังก่อให้เกิดอาการระคายเคืองนะคะผิวหนังบริเวณนั้นเนี่ยก็จะเกิดการอักเสบเป็นรอยแดงเป็นขุยเกิดขึ้นมานะคะปัจจัยที่2ที่กระตุ้นให้เกิดโรค seborrheic dermatitis ก็คือความมันบนใบหน้าอย่างที่เรารู้แล้วอาหารของเชื้อราก็คือไขมันใช่ไหมคะตรงบริเวณไหนที่มีความมันมากๆเนี่ยเชื้อราจะยิ่งชอบแล้วก็จะยิ่งกระตุ้นให้เกิดโรคนี้ได้มากยิ่งขึ้นปัจจัยที่3ซึ่งเป็นปัจจัยสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของภูมิต้านทานของคนไข้ถ้าคนไข้มีภูมิต้านทานที่อ่อนแอลงนะคะก็อาจจะมีการกระตุ้นทำให้เกิดโรคนี้ได้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในการรักษาเนี่ยเราจะรักษาตามปัจจัยต่างๆที่ทำให้ก่อให้เกิดโรคนะคะอย่างแรกเราต้องดูแลตัวเองให้มีภูมิต้านทานที่ดีนะคะเช่นออกกำลังกายนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะทานอาหารที่มีประโยชน์ทานผักและผลไม้ให้เยอะนะคะเพราะผักผลไม้มีสารต้านอนุมูลอิสระจะช่วยลดอาการอักเสบนะคะจะทำให้ โรคภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ยดีขึ้นได้นะคะแล้วก็ถ้าอาการเป็นมากๆก็อาจจะพบแพทย์แพทย์ก็อาจจะสั่งจ่ายยาที่ช่วยในเรื่องของลดอาการอักเสบบนผิวหนังลงได้นะคะแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญถ้าเกิดว่าคนไข้ออกกำลังกายแล้วทายาแก้อักเสบแล้วแต่ยังไม่ดีขึ้นเนี่ยบางครั้งแพทย์อาจจะเพิ่มยาต้านเชื้อรานะคะเพื่อลดเชื้อราบนผิวหนังทำให้การควบคุมโรคได้ดีขึ้นนะคะนอกจากการรักษาแล้วเนี่ยการดูแลตัวเองเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้โรคกลับเป็นซ้ำเนี่ยก็มีความสำคัญนะคะ โดยปกติแล้วโรค Seborrheic Dermatitis เนี่ยมักจะเป็นซ้ำในช่วงหน้าหนาว อากาศแห้งนะคะ ก็อาจจะทำให้เป็นโรคนี้มากขึ้น เพราะฉะนั้นในช่วงหน้าหนาวเนี่ยคนไข้ก็ควรที่จะทามอยเจอไรเซอร์หรือครีมบำรุงให้มากขึ้นเพื่อให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ นอกจากนั้นก็ควรที่จะดูแลร่างกายให้แข็งแรงหลีกเลี่ยงความเครียดออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ เพื่อลดอาการอักเสบในร่างกาย เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้โรคนี้กลับเป็นซ้ำได้บ่อยค่ะ